พี่น้องมื้อนี้อยู่ที่ตลาด
เอายำอะไรนะ
ตลาดไนท์ครับสุรินทร์ครับ
อย่างละห้าเก้า
มื้อนี้สิมาเฝ้าเพิ่นเพิ่นขายยำครับทุกอย่างห้าสิบเก้าบาท
ยำมีซีฟู้ดกับปลาร้า ซีฟู้ดจ้ะ
น้ำยำเพิ่นมีซีฟู้ดกับปลาร้านะครับ
น้ำยำอะไรคะ
โอ้
โอเค
ผสมกันเลยพะนะครับอันนี้ผมมาดูพามาดูเครื่องนะครับ
ได้นะ
อื
โยวนแท้ล้านเปอร์เซ็นต์
ม อืมหั่นผักแค่หั่นผักก็อยากกินแล้วครับเนี่ย ดูหน้าตาคนหั่นผักครับ หั่นผักระวังมือเด้อนะครับ บ่ได้ถ้าบ่ได้หั่นเทื่อละสองตาได้หั่นเทื่อละสี่ตา นี่ครับ
ห้าเก้า นี่แบบไม่
อืม ทำอย่างรวดเร็วมากครับทุกอย่างห้าสิบเก้าบาท ร้านเจเดือนทะเลเดือด
สาขาสุรินทร์
สาขาสุรินทร์นะครับ นะครับ เราจะมาหยุดที่เจเดือนทะเลเดือดนะครับ อี พี สอง นะครับ ว่า แค่หนึ่งนาทีไม่ถึงนะครับเสร็จไปแล้วหนึ่งถุงครับ เจเดือนทะเลเดือด
อันนี้ของพี่ข้างหน้านะ
โอ้
รับอะไรดีคะด้านหลังสั่งได้นะคะ
เนี่ยครับ นี่ครับลูกค้าก็มาตลอดนะครับ ลูกค้ามาตลอดเลยครับอืม เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยสไตล์การมัดถุง อย่างมืออาชีพเลยครับปึ๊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 บ ปึ๊บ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 นะครับ เจเดือนทะเลเดือดนะครับถ้าหากว่าเดินเข้ามาทางฝั่งเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับก็จะอยู่ทาง ทางซ้ายมือนะครับตรงข้ามกับเทศบาลนะครับ ตรงข้ามกับร้านอีทอันปันปันนะครับเนี่ยครับโอ้เสร็จแล้วครับ ประมาณหนึ่งนาทีนะครับเนี่ยเลย เนี่ยครับ อือหือ เนี่ยครับผมพาเบิ่ง ร้านอีทอันทะเลเดือดเออร้านร้านเจเดือนร้านเจเดือน นะครับ <laughs> อุ้ยคล่องมากคล่องมาก
ทำป้ายมาให้พรุ่งนี้
คล่องมากครับ
นี่เป็นยำกุ้งเพิ่มหมูยอ
อู้ คนเลยครับคนเลยครับ ป้าแต่แซ่บแต่ครับอือโอ้โหน้ำลายแตกจวกจวก
ยำไหมคะ
บื้อบื้อ